โปรดระวังศีรษะ <laughs> ไปไหนคะ
อ๋อมาถึงข้างบนแล้วครับ ถ้ำเจ้าพ่อเขาใหญ่ครับผมแห่ง ลุ่มแม่น้ำ
เกาะสีชัง
เกาะสีชังครับโอ้ย
โอ้ ระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับผมผมทำบุญข้าวสาร เจ้าพ่อเขาใหญ่นี่ครับผม นี่ครับผมเจ้าพ่อเขาใหญ่นะ ขอช้างได้ช้างขอบ้านได้บ้านครับผมเจ้าพ่อเขาใหญ่นะฮะศักดิ์สิทธิ์ อภินิหารเหลือขนานับนะฮะ นี่ นะฮะเป็นหินได้ไหมฮะ หินที่ นี่เขาไม่ได้ตกแต่งนะฮะ ออกมาเป็นรูปอย่างนี้เลยนะฮะคุณดูนะฮะแล้วนี่เขามาลงรักปิดทองกันนั่นเองนะฮะ หินตรงนี้แปลกไหมออกมาเป็นรูปเป็นรูปหน้าคนเลยพี่ต้องเดินไปด้านโน้นเลยเห็นใช่ไหม เนี่ยเดินมานี้ เนี่ยมาดูนะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะเป็นเหมือนหน้าคนเลยไหม แปลกไหมฮะเนี่ย นะเนี่ยเป็นเหมือนหน้าคนเลย คือชาวเลที่นับถือมากนะเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะพวกข้าราชการขอเลื่อนยศขอตำแหน่งต้องมาที่นี่เลย ชอบที่สุดคือยี่เกนะฮะขอบนยี่เกนะ ได้ใครใครขออะไรได้มาครับ ผมมานี่ไม่ขอเลยครับ ผมขอแค่ท่านขอให้คิดอะไรสมปรารถนาครับไม่ได้ขออะไรท่านเยอะเลยครับผมสาธุสาธุสาธุโอเคครับผมรายงานตัวที่ครับผมจุดธูปเทียนไหว้เจ้าพ่อก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจ้าพ่อทักทายเลยครับผม